สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ คุณได้อัศวินถือเหรียญเขาได้ Lover กลับหัวนะคะ วันนี้การงานการเงินดีนะคะ มีความก้าวหน้านะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเอามอบความรักให้กับคนรัก หรือว่าอาจจะมีของขวัญไปฝากคนรักมีข่าวดีอะไรต่างๆเนาะใครที่โกรธกันอยู่ก็หมายถึงการ ยอมประนีประนอมนะคะ การคืนดี แฟนได้ Lover กลับหัว วันนี้ต้องมีการตัดสินใจค่ะ ที่สำคัญในชีวิตอะนะ มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานก็ได้ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ มีพลังงาน let go to issue แล้วก็ remain positive นะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรกันมากในตัวคนรักนะคะ ความสัมพันธ์มันจะไปได้เรื่อยๆ อยากให้มองโลกในแง่บวกนะคะ คนโสดสนิทค่ะ วันนี้คุณอาจจะพร้อมแล้วที่จะมีความรัก คุณอาจจะอยาก ที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งที่คุณแอบชอบ ตัวของคนที่คุณสนใจเนี่ยหรือว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีพลังงาน Lover กลับหัวนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีแต่ว่าถ้าจะคบหากันต้องให้เวลาต้องคบหานานๆ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจที่จะมี commitment นะคะ